สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านด้วยครับ ผมแอดนิวบ๊ะบ๊ะ เด็กน้อยไทยเล่นน้ำหน้าบ้านกับถุงดัดแปลงที่เป็นฝักบัวครับ ถึงกับไวรัลที่จีนครับ คนจีนถึงกับทึ่งครับ ก็สงกรานต์ก็จบไปแล้วนะฮะ แต่ชาวเน็ตครับยังไม่จบครับ สงกรานต์ปีนี้ก็มีอะไรให้พูดถึงเพียบครับ ไม่หวาดไม่ไหวเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นความฮาของคนไทยครับ หรือความ create ดัดแปลงปืนฉีดน้ำหรือชุดเล่นน้ำครับ แต่คลิปนี้ครับแอดจะมาพูดถึงเด็กน้อยคนหนึ่งครับ ที่เป็นไวรัลที่จีนอย่างไม่น่าเชื่อครับ โดยเด็กน้อยไทยคนนี้นะครับ ได้ทำการมาเล่นน้ำในห่วงอาบน้ำหน้าบ้านครับ โดยมีถุงน้ำพลาสติกครับที่เจาะรูไว้ครับแขวนอยู่ครับและน้ำครับก็ไหลออกมาเป็นฝักบัวเลยครับ อาจจะตรงนี้แหละครับที่ทำให้คนจีนถึงกับอึ้งถึงนวัตกรรมแบบบ้านๆของคนไทยเราครับ โดยคลิปน้องครับก็มียอดไลค์ถึง 200,000 ยอดไลค์ครับ คอมเมนต์มากกว่า 11,000 คอมเมนต์ครับ และยอดแชร์สูงไปถึง 583,000 ยอดแชร์ครับแม่คนจีนบางคนถึงกับบอกว่า ทุกวันนี้แค่โดนแอบถ่ายก็กลายเป็นคนดังทางอินเทอร์เน็ตได้แล้วครับเผลอๆน้องไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าน้องกำลังดังเป็นไวรัลที่จีนครับ เอาละครับ ก็ไปฟังคอมเมนต์ชาวจีนกันครับว่าจะว่าอย่างไรกับเด็กน้อยชาวไทยคนนี้บ้างครับ แต่ก่อนอื่นครับ
ยืดคอกลม oversize สไตล์มินิมอล มีหลากสีให้เลือกสรรชายแท้ใส่ได้ชายเทียมก็ใส่ดี ชายเด็กใส่คือยอดชาย ราคาเพียงชุดละ 139 บาทเท่านั้น สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยจ้า
มากันที่ความคิดเห็นท่านแรกครับ กล่าวว่า คนคนหนึ่งจะฉลาดขนาดนี้ได้อย่างไร ในมือเขายังเป็นเด็กอยู่ คอมเมนต์ต่อมาครับ ผู้แข็งแกร่งไม่เคยบ่นเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม คอมเมนต์ต่อไปครับ ในที่สุดฉันก็เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงจ้องมองเราเสมอ เมื่อเรายังเป็นเด็ก เขาดูมีชีวิตชีวาจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันไม่อาจจะทนเห็นเขาสุขใจขนาดนั้นได้ ส่งที่อยู่ของเขามาให้ฉัน และฉันจะส่งการบ้านช่วงฤดูร้อนต้องชุดไปให้เขา คอมเมนต์ต่อมาครับ รสชาติของวัยเด็ก คอมเมนต์ต่อไปครับ คุณเคยสังเกตไหมว่าหลังจากอายุ 30 แล้ว ไม่มีอะไรน่าสนใจอีกต่อไป คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ แต่ทำไมเมื่อเราโตขึ้นเราจึงรู้สึกเหนื่อยมาก แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับนะครับว่าตราบใดที่คุณยังไม่แต่งงาน คุณก็จะไม่เหนื่อยขนาดนี้แน่นอน แล้วก็มีคอมเมนต์ตอบกลับอีกนะครับว่าเพราะว่าคุณมีคนที่ต้องปกป้อง คอมเมนต์ต่อมาครับ เด็กน้อยในปัจจุบันสามารถกลายเป็นคนดังได้อย่างง่ายดายคอมเมนต์ต่อมาครับ ผมไม่แนะนำให้เล่นแบบนี้นะ เพราะตอนเด็กผมก็ไม่เคยเล่นครับ อันนี้ออกแนวอิจฉานะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ ใครว่าชีวิตของเราไม่มีคนดู มีคนดูคุณอยู่ทุกหนแห่งในชีวิต โดยเฉพาะคนไทยครับ เรื่องเผือกนี่ขอให้บอกครับ คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นเพราะโรงเรียนให้การบ้านน้อยเกินไปใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไปครับ เมื่อคุณยังเด็กความสุขเป็นเรื่องง่าย เมื่อคุณเติบโตขึ้นความเรียบง่ายคือความสุข คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ทุกคนสังเกตไหมว่าหลังจากแต่งงานแล้วไม่มีความสุขใดๆเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นเอฟเฟกต์พิเศษใช่ไหมทำไมน้ำถึงไหลไม่หมดล่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์มาให้คำตอบนะครับว่า คุณไม่เห็นท่อส่งน้ำนั่นเหรอ คอมเมนต์ต่อไปครับตราบใดที่คุณมีทัศนคติที่ดี บาหลีก็อยู่หน้าประตูบ้านคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากจะมีความสุขมากขนาดนี้ แต่ตอนนี้มันสายเกินไปซะแล้ว คอมเมนต์ต่อไปครับ ใช้จ่ายน้อย ปลอดภัย เพลิดเพลิน โดยไม่ต้องออกจากบ้าน คอมเมนต์ต่อมาครับ ความสุขของเด็กๆเป็นเรื่องง่ายๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ มีความสุขจังเลย ส่งเขาไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ ยังไม่โตเลย เมื่อคุณเติบโตขึ้น คุณจะได้เห็นชีวิตของเด็กคนอื่นๆทันที ฉันหวังว่าเขาจะคงสุขสันต์เช่นนี้ไว้ตลอดไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ความสุขของชีวิตอยู่ที่จิตใจของคุณ สวมหูฟังฟังเพลง และถึงแม้ว่าคุณจะยืนอยู่หน้าประตูบ้าน คุณก็สามารถสัมผัสถึงความผ่อนคลายและความสบายแบบบาหลีได้ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ เขาเท่มาก ฉันอยากจะเป็นเหมือนเขาบ้าง คอมเมนต์ต่อไปครับ ความสุขนั้นจริงๆแล้วเรียบง่ายมาก แต่เมื่อผู้คนโตขึ้น พวกเขาก็จะมีความกังวลมากขึ้น เมื่อพวกเขายังเป็นเด็ก พวกเขาหวังว่าจะเติบโตเร็วๆนี้ แต่เมื่อเติบโตขึ้น พวกเขาก็รู้ว่าชีวิตนั้นยากลำบากแค่ไหน และเวลาเป็นสิ่งที่ไม่อาจย้อนคืนได้ คอมเมนต์ต่อมาครับ ทำไมฉันจึงมองเห็นแต่ความเศร้า คอมเมนต์ต่อไปครับ จิตใจของฉันยังไม่ดีพอ บาหลีไม่ดีเท่าบ้านเกิดของฉัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ยิ่งอายุมากขึ้น ฉันก็ยิ่งเหงาขึ้น ฉันอิจฉาเขาตอนนี้จัง คอมเมนต์ต่อมาครับ เมื่อมีทะเลอยู่ในใจก็มีความสุขอย่างเป็นธรรมชาติ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันอยากมีลูกเหมือนกัน แต่หาผู้ชายที่จะมาอยู่กับฉันไม่ได้ และคอมเมนต์สุดท้ายครับ ใครจะอิจฉาเด็กที่ได้เล่นน้ำแบบนี้ล่ะ ฉันอิจฉาเขามีพ่อแม่ที่ไม่ทำให้ความสุขของเขาเสียไป ฉันเคารพเขามาก ก็จบไปแล้วครับสำหรับคอมเมนต์คนจีนต่อหนูน้อยชาวไทยที่เล่นน้ำนะฮะจนเป็นไวรัลที่จีนครับ ความชิลในการใช้ชีวิตของคนไทยเป็นที่ชื่นชอบของหลาย ๆ ประเทศจริง ๆ ครับ แม้ประเทศจะพัฒนาแค่ไหนครับ แต่ความสบายใจไร้กังวลของผู้คนครับ คือสิ่งสำคัญยิ่งกว่าครับ จะมีเรื่องราวไวรัลเกี่ยวกับประเทศไทยอีก แอดก็จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินนิวบ๊ะบ๊ะต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีจ้า